สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Kat Rmethyst ค่ะ สำหรับบ้านพดุงเลิศนะคะใน The Sims สี่ World นะคะ เป็น Play Legacy ในรอบของปี สองพันยี่สิบสี่ ของ Cat นะคะ ซึ่งจากที่ทูดูแล้วน่าจะต่อยอดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวปกคลิปชื่อน่าจะเปลี่ยนนะคะ เป็น Legacy ของ Kat Rmethyst นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นภาพนะคะ recap จากสมัยที่แคทเล่นครอบครัวนี้มานะคะ เด็กๆนะคะ ของทันกับปัทมานะคะ ในวัยเด็ก จนตอนนี้จนปัจจุบันนะคะ แล้วก็เป็นรูป recap ของสาวๆนะคะ พี่น้องสองสาวนะคะ ความสัมพันธ์ของพี่น้องนะคะ ให้ดูเป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะคะ ก่อนที่เราจะไปต่อสำหรับ ในเนื้อเรื่องถัดไปค่ะ สำหรับคุณแม่ปัทมานะคะ ตอนนี้แคทก็จะให้ปัทมานะคะ เอ่อ เริ่มเขียนหนังสือนะคะ น่าจะเป็นบทภาพยนตร์นะคะ ชื่อว่า Sea Wars นะคะ ก็เอ่อ น่าจะเขียนเป็นบทภาพยนตร์ที่น่าจะมีหลายๆภาคเลย ขออนุญาตตั้งชื่อเล่มแรกก่อนว่าเป็น Sea Wars นะคะ
Vero. Bippa Frasta? <laughs> You're Novara.
ณตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆกลับมาจากโรงเรียนนะคะ
Ralpha. Harshi. Dune.
ก็น้องประทีปก็นั่งเล่น
Huh.
ตัวหมากรุกนะคะ อยู่นอกบ้าน
Ooh.
คุณแม่ก็ออกมาทักทาย
Gamerish Brihe.
ลูกๆนะคะ มีน้องปัทนีแล้วก็น้องประทีป
Accruits.
นะคะ ก็อบอุ่นค่ะ อันนี้เป็นช่วงของฤดูหนาว ซึ่งเข้ากับตัว challenge ที่แคทกำลังเล่นอยู่เลยนะคะ
Aw.
อันนี้ไม่ได้ใช้ตัว
Quetzal. Hmm.
ตัวโกงนะ ว่าตามฤดูตามเกม
Rinshu. Quetzal Plus.
อันนี้คือฤดูตรงตามกับที่อีเวนต์ล่าสุดของ
Ospa. Cueva. Ah.
อี เอ ส่งมานะคะ คือ Cozy Celebration
Aha.
ค่ะ แคททำของตัว Quest
Scoopa. Chinoy Bemba.
หนึ่งจบไปแล้วนะคะ
Rangoya.
ก็เลยไม่มีตัว
Ah.
Quest ขึ้นโชว์
Flish.
ณด้านซ้ายแล้วนะคะ
Hando. <laughs>
ก็เดี๋ยวรอ Quest ที่สองในวันถัดไปค่ะ
Uh-huh. Honka Thori. Oh, Zilby.
ก็เป็นโมเมนต์นะคะของครอบครัว
Kara Bibu Barza?
อันนี้ก็
Burba. Vero.
ตัวตัวซิมเนี่ยเดินมาหามาคุยกันเองเนาะ
Rabla.
auto แต่ว่าแคทก็จะช่วยในการเพิ่ม interaction ว่าจะให้เขาคุยยังไงกันนะคะเพื่อไม่ให้เกิดข้อพิพาท
Karshi. Studio. Ah. Reba. Yelu. <laughs> Yes. Huh. Ah.
<laughs> แต่ว่าถือว่า
Nar Vadish.
Yibs.
ตัว เอ ไอ ของซิมเนี่ย ตั้งแต่ที่มีภาคของ
Yisibaro.
Grow Together มั้ง
Oh, Gosha.
อ่ะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวมีความลึกซึ้ง
Oh, Sarpava
Ah.
มากขึ้นนะคะ
Wisadib.
แต่มีบั๊กอยู่ไหมมันก็มีบั๊กนะ
<laughs> Shazzle.
จากที่ทุกคนเห็นจากที่แคทเล่นเนาะ
<laughs> Oh. Oh, Bimoiza Fene.
โอเค คุณพ่อคุณแม่ก็ยังสวีทวีดวิวกันอยู่นะคะ
Ah.
ทั้ง
What so?
ปัทมาแล้ว
<laughs>
Uh.
ก็แทน
Yips, yips, yips. <laughs> Yips, yips.
แทนเชียนะคะ
Zagu. <laughs>
แต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อแทนเชียเป็นทานอย่างเดียวแล้วค่ะ
<laughs>
Ah.
Oh,
เพราะว่าถ้าเกิดว่าชาวต่างชาติมาฟังอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นคำหยาบ
Wakza? Imba.
Mwah.
อืม
Oh,
Huh.
no. Ugh, ah.
Quibno.
Oh, yee.
อืม ก็ว่าอยู่ว่าทำไมโบทานี่ไปนอนข้างบน โอเค คุณพ่อคุณแม่อืม something อะนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยไปแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะยังหวานยังรักกันอยู่ อ่ะ ให้ปัทมามาเขียนนิยายต่อนะคะ Sea Wars ไป
Oh.
อันนี้นะคะก็พอลลี่นะคะน้องพอลลี่
Zapis Muchi Peachy?
ลูกสาวคนที่สองน่าจะกลับมาจากการทำงานพาร์ทไทม์แล้วนะคะ
Benji?
โอเค นี่น้องโบทานี่รอรับน้องสาวนะคะ
Enzanu Craney. Naya Floof.
คุยกันตามภาษา
Floopy. Eh. <laughs>
สาววัยรุ่น
Hakyoin Limla?
ก็อยากให้น้องโบทานี่กลับมาเป็นคนปกติเนาะ
Washanoi. Kibaya.
ก็เลยให้น้องกินเค้กเอมโบรเซียไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
Up Aww.
ก็น้องกลับมาเป็นร่างคนแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของวัยรุ่นค่ะ รุ่นเดียวกับน้องสาว แต่เหมือนกับว่า
Oh, Raptor Cerna.
อ่าโบทานี่น่าจะใกล้วันเกิดที่จะเป็น
Yali?
young adult แล้วนะ
Verobi Mula? Oh, but
อ่า ถ้าเกิดว่าเข้าสู่ร่างเดิมที่เป็นร่างมนุษย์ อ่า ปัทมา <laughs> จำจี้กับคุณพ่อแล้วป่วยเลยเหรอคะ น่าจะเพราะอากาศเย็นคุณแม่ต้องใส่ชุดหนาๆนะคะ คุณแม่ยังใส่ชุด lingerie นะคะ เขียนนิยายเซ็กซี่ไหมล่ะคุณแม่ <laughs> อุ๊ย อุ๊ยทุกคน คุณพ่อ
Uh, Shoba Eloy.
คุณพ่อโดนเอเลี่ยนลักพาตัวไปค่ะ อานะ อาถรรพ์อาชีพนักวิทยาศาสตร์นะคะ เอิ่ม
Oh.
แล้วคนในบ้านก็ไม่มีใครรู้ หลับกัน ส่วนน้องน้อยประทีปนะคะทำการบ้าน โอ้ย ข้าวคุณพ่อยังอยู่ที่โต๊ะอยู่เลยอะลูก หนูรู้ไหมคุณพ่อหายไปไหน ไม่มีคนในบ้านรู้นะคะ ว่าคุณพ่อโดนเอเลี่ยนลักพาตัว อ่า จะมีใครรู้ไหม เชื่อเลยว่าจะไม่มีใครรู้นะคะเกม อ๋อ ในระหว่างนี้นะคะ ก็ช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย แคทก็ได้มีการรีโนเวทบ้านเล็กน้อยนะคะ บ้านหลังนี้ แล้วก็เนื่องจากว่าน้องมัลตี้นะคะ เหมือนน้อง เอ่อ หนีออกจากบ้านไปแล้ว แล้วน้องก็เสีย เหมือนแก่ไปแล้ว แล้วก็แก่ ไม่รู้แก่ตายหรือว่าเสีย เสียไปแล้วนะคะ ตอนอยู่ข้างนอก เอ้ย ไม่ใช่มัลตี้ ขอโทษผู้ผิดละ น้องมัฟฟินนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแมวผีนะคะ ก็คือเรียกคุณปู่มัลตี้แล้วกัน กับลูกสาวหรือหลานสาวนะคะ น้องมิลกี้ ก็จะมีแมวเหลืออยู่สองตัวค่ะ แทนกลับมาแล้วนะคะ ยังลั่นล้าเดินขึ้นเตียงนอนปกติจ้า ไม่มีใครรู้ว่าโดนลักพาตัวไปนะ คุณไม่รู้เรื่องค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับแทนเนี่ย ความผิดปกติ อย่าบอกนะว่าต้องตั้งครรภ์
Oh.
ลูกเอเลี่ยนปะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า
Ah. Heh.
ทันจะตั้งครรภ์ลูกเอเลี่ยนหรือเปล่า
Oh.
เพราะโดน อ๋อ ลักพาตัวไป
Ready.
โอเคค่ะ ปัทมามา experiment อ่า
Reb.
มาทดลองน้ำยาต่อ ต่อนะคะ แม่สาวหมอผีแม่มด
Pasane. Uh-huh. Oh,
ใส่ชุดลิงเจอรี่นะคะ
no. Ugh. Ah.
ฮอตจริงๆ คุณแม่ปัทมาเนี่ย
See? Make us hika.
แล้วก็ถ้าใครไม่ทราบนะคะ ในช่วงของตัว Grim Reaper Challenge เนี่ย แคทเนี่ยได้ให้ปัทมานะคะ
Mmm.
กินตัวน้ำยา ก็คือเป็นน้ำยาอะไรนะ ที่ทำให้อายุขัยลดลงอะค่ะ
Wisubio. Funk.
ซึ่งในช่วงของอายุขัยอะ มัน มันจะไม่ได้ข้ามไปเนาะ สมมติว่าเราอยู่ในช่วงของ adult นะคะแก่แล้ว
Oh.
อีกประมาณ สามสี่ วันเราจะกลายเป็น
Oh.
elder ก็คือถ้าเกิดเรากินน้ำยา youth เออ youth potion จำได้ละ youth potion นะคะ ไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้อายุเราลดลงไปที่แบบเหมือนกับเพิ่ง
Flufius.
เพิ่งเริ่มที่จะเป็น
Omza.
young adult หรือ adult
Omza.
ก็คือช่วงเริ่มแรกของการเป็นอายุนั้นๆ ก็ตอนนี้
<laughs> Yerpa.
ปัทมานะคะ ก็
Feferus Kukio Bunkus.
สาว สาวมาก
Kukio Obertum.
อ่ะ มาวันเกิดของประทีปแล้วค่ะ เรามาเลือก trait ของประทีปกันนะคะ แคทว่าจะให้ประทีปเป็นนักแสดงค่ะ เป็นสาย สาย art บ้างนะคะ เนื่องจากว่าพี่สาวทั้งสองคนนี้น่าจะเป็นสายวิชาการ เดี๋ยวจะให้ประทีปเป็นสาย art นะคะ โอเค เด็กๆทุกคนโตเป็นวัยรุ่นหมดแล้วค่ะบ้านนี้
Wisubio. Skibi. Yalis. Gibbs. Chumcha. Mm-hmm. Blufius. Zibius.
น้องประทีปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องประทีปกันได้เลย ประทีปนะคะ ก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไร มีเชื้อสายของการเป็น spellcaster นะคะ เป็นในช่วงของบัตร เอ่อ weak bloodline นะคะ ก็คือเป็น เอ่อ เอ่อ สายเลือดแบบอ่อน แบบ แบบไม่บริสุทธิ์แล้วกัน แบบอ่อนมากนะคะ อื้อหือ ประทีป นี่ลูกของ อืม
Ooh,
ดูดีนะเนี่ย
Lurvy.
ได้หน้าคุณพ่อและหน้าคุณแม่มาผสมกัน เป็นหนุ่มตี๋ที่ดู
Ha ha, Numa.
ดูสายฝออะ <laughs> โอ้ ลูก ลูก ลูกหล่ออะ เออ หนุ่มผมยาวด้วยนะคะ อันนี้คือแคทไม่ได้ไปทำปรับ
Oh, Numa.
edit ตัว appearance ของตัวน้องนะคะ แค่เอาตัวแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ พวกเครื่องประดับรอยสักหรือว่า เอ่อ เมคอัพออกนะคะ แค่นั้นเอง แต่ว่าตัวหน้า หน้าน้องนี่คือเป็นการ generate จาก เอ ไอ ของเกมเลย ถือว่าใช้ได้นะในรอบของครั้งนี้นะ จากที่ เอ่อ เราเล่นเกมซิมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ กว่าๆ นะคะ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สิบหก ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่า แพทช์ก็อัปเดตได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ อืม แต่ก็ชมเขาหน่อย <laughs> แต่ก็ยังมีบั๊กเกิดขึ้น แล้วก็ยังขายของอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ขออนุญาตบ่นในลักษณะของเราเป็นผู้บริโภคนะ แคทก็ซื้อเกมเล่นเองนะคะ บั๊กบางส่วนสิ่งที่อยากให้ enhance มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ ก็ยังทำได้ไม่ดี เช่น เอ่อ เมืองชุมชนอย่างเงี้ย เมืองชุมชนอ่ะ มันร้างมากเลยทุกคน อันนี้คือสิ่งที่รู้สึก
Ah.
อึดอัดอะ สำหรับแคทนะ เวลาพาซิมออกไปข้างนอกเราก็อยากไปเจอเพื่อนบ้านคนใหม่ๆนะ หรือซิมที่เราเคยเล่นอย่างเงี้ย อยู่ใน save เกมเดินมาแล้วก็เออพูดคุยกัน อันนี้คือมันร้างมาก
Uh, uh, oh. Ah. Mm.
Challenge เราเสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะ คือการทำเค้กค่ะ เค้กช็อกโกแลตบอลนะ คะ
Exenoy Zons?
โดยฝีมือของโบทานี่
Wasusa.
เรียบร้อยเก่งมาก ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการพูดคุยกันกันคนในครอบครัวนะคะ
Wait, Bo.
Chat about holiday traditions
Ah.
อืม ง่ายๆอ่ะสำหรับ challenge
Oh, Lunkus.
ที่สองนะคะ แต่พวกพอพอเข้า challenge หลังๆเนี่ยรู้สึกจะยาก
Kanshu Mipso Kaguna.
อย่างเช่น Grim Reaper เอ่อแคทก็เล่นไม่จบนะคะ ตอนเจองานปาร์ตี้เข้าไปอ๋อ
Ah.
ด้วยความที่เราเล่นในครอบครัวเดิม แล้วครอบครัวเราก็มีภารกิจเยอะแยะเนาะ คนเยอะแน่นอน
Weasel Fraba.
ถ้าเกิดเรามีการ
Bude Qua.
ทำอะไรกิจกรรมอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
Olaku Mafej.
บักมา บักมาแล้วซิมจะไม่ทำตามบางครั้ง
Yimple Sway.
เออเอออย่างเงี้ยทุกคน
Eh, Narble Boy. Zabris Force.
โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ในทุก viewer ที่เข้ามานะคะ Thank you everyone for watching uh, my The Sims four playing นะคะ No matter you are Thai people or, or the foreigner, I welcome and appreciate that you are watching my playing games The Sims four. See you guys next in the next clips. แล้วก็ขอบคุณคนไทยนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ